สวัสดีครับ ผมเฟิร์นนะครับ จากช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Undawn นั่นเองนะครับ ซึ่งเปิดจริงแล้วนะครับ เวลา สองทุ่มในเซิร์ฟ Global นั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมลองเข้ามาเล่นภายในตัวเกมนะครับ มันไม่ต้องมุด วี พี เอ็น นะ มุดแค่ตอนโหลดนะครับ จากภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ อันนี้คือผมเริ่มเล่นตั้งแต่แรกเลยนะครับ เริ่มแต่โหมดฝึกซ้อมนะ อ่า ตอนนี้ให้คุณผู้ชมนะครับ ดูที่กราฟิกนะครับ ก็ ค่อนข้างสวยงามนะ frame rate อาจจะมี drop บ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมเล่นเลยแล้วกันนะครับ แบบ real ๆนะ อันนี้เขาจะสอนให้ทำ mission นะครับ ตอนนี้ผมได้ มีดปังตอมาแล้ว โอเค นี่ทำอะไร น่าจะให้เรา เอ่อ เก็บของนะครับ อาหารกระป๋องหรือเปล่า น่าจะเป็นอาหารกระป๋องนะครับ โอเค ตรงนี้น่าจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ อันนี้ไหนนี่ยาปะ โอเค
Antibodies.
น่าจะเป็นยานะครับ
These'll be useful later.
อ่ะกดใช้แล้ว <laughs> โอเค อันนี้นั่งโซฟาได้ปะ ไม่น่าได้นะครับ แต่ฉากค่อนข้างสยองอยู่นะ อ่า นี่เขาให้เราเก็บอะไร สำรวจของนะครับ ให้อ่านโน้ต อันนี้จะเป็นโน้ตของคนหนึ่งนะครับ เขา ทิ้งไว้นะครับ อันนี้ผมสรุปให้เลยแล้วกัน เขาบอกว่าเขาเก็บปืนเอาไว้นะครับ บริเวณใกล้ๆแถวนี้แหละ ด้านหลังปะ ดูซิ มีไหม
Hypothermia.
อ่า น่าจะเป็นด้านหลังนี่ครับ เขาต้องทิ้งปืนไว้ให้เราแน่นอน อ่า นี่ไง นี่ไง อ๋อ นี่ครับ มีปืนลูกซองแล้วก็มีกระสุนด้วยนะ เก็บมาเลย เก้าสิบ นัดนะครับ
Great. Zombies.
เฮ้ย เอ้ย อย่าพึ่ง โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว
These things just don't seem to stop.
กระตุก <laughs> กระตุก กระตุก โอ้ แรงอยู่นะ เออ แรงอยู่นะ เออ ผมมีใส่ reload กระสุนด้วยนะครับ เออ กระตุกเล็กน้อย เออ เออ นอนยิ้มไปซะซอมบี้เพียบเลยอะ
Gunshots delivered to the junkyard.
reload กระสุนรอเลย <laughs> รอเลยจ้า แต่ลูกซองต้องยิงใกล้ๆนะครับ เพราะว่าเป้ามันใหญ่มากเลย ผมต้องยิงใกล้ๆหน่อย นี่มา มาทีเดียวมา เฮ้ย ไม่รู้เหรอ ไม่รู้สึกตัวได้ไง มา alert แล้ว เออ เออ ยิงกลางลำตัวนะครับ ไอตัวนี้ชักด้วยคุณผู้ชมเห็นปะ <laughs> ตายเนี่ย โอ้ คนเบือกอะ ซ้ำอีกทีสิ มีชักด้วยนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นโกดังปะ น่าจะใช่ เอ๊ะ อู่ซ่อมรถดิ เฮ้ย จริงปะเนี่ย ให้เราขับมอไซค์ได้เหรอ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกระตุกกระตุก อ่า ทำการซ่อมก่อนนะครับ เฮ้ย เราจะขับมอไซค์เลยหรือ อืม ไม่หยุดก็บ้าแล้ว <laughs> อ่ะ เอาละครับคุณผู้ชมเราขี่มอไซค์นะครับ มาที่เหมือนจะเป็นค่ายกักกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรารับ mission กันก่อนนะครับคุณผู้ชม เอาละครับ ตรงนี้เขาถามว่าเราเป็นใครนะ เราจะตอบว่าพลเมืองแล้วกันนะครับ โอเค ตรงนี้เหมือนจะเป็นแผนที่แคมป์ของเรานะครับ มีพวกร้านคงร้านค้าด้วยนะ เออ ทำดีจัดๆนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในแคมป์กันก่อนแล้วกัน อ่า อันนี้ผมค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าเกิดใครที่เล่นในมือถือนะครับ มือถืออาจจะต้องแรงนิดนึงนะ เพราะว่าโปรแกรมจอที่ผมเล่นเนี้ย frame rate มันค่อนข้าง drop นะครับ ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ แต่ก็พอเล่นได้แหละ เออ อันนี้คล้ายๆกับหมู่บ้านนะครับ คล้ายๆ The Walking Dead นะ เออ ไม่แปลอะไรทั้งนั้นขี้เกียจแปล
ดูแผนที่
<laughs> รีบทำ quest รีบไปอะ อย่าไปซอมบี้แล้ว เอาละครับ ไอ้เครื่องที่เราได้มานะครับ เหมือนจะเป็นเครื่องตรวจร่างกายแบบเวลาติดเชื้อไวรัสอะไรประมาณนี้นะครับ อย่าบอกนะว่าให้เราอาบน้ำแน่ๆเลย เฮ้ย มีอาบน้ำด้วยคุณผู้ชม <laughs> สมจริง จัดๆนะครับ
Feels so nice. I can't even remember the last time I had a hot bath.
เอ อมีให้เราอาบน้ำด้วยครับ อันนี้ก็ไม่ได้ฉากว่าบิวอะไรนะ
I definitely sleep better
มี ฟองบังอยู่อาบน้ำเสร็จเราต้องนอนด้วยเหรอ เฮ้ย
Bed looks really comfy.
สมจริงจัดๆ เดี๋ยวเรานอนเลยครับ โห สมกับเป็นเกมแนวเซิร์ฟเวอร์จริง เรานอนมาที่เรียบร้อยนะครับ ตอน นี้ก็เช้าแล้ว
That was a good night's sleep.
ป่ะ
Feeling refreshed.
เริ่มวันใหม่เลย <laughs> นอนข้ามวันเลยครับ อ่ะ ต่อไปเขาจะสอนเราเข้าห้องน้ำนะครับ เฮ้ย สมจริงเกิน จะเห็นตอนขี้ไหมเนี่ย อ๋อไม่เห็นนะ <laughs> ตอนขี้ให้ดูแมวแทนนะครับ โอ้แมวยืด เรียบร้อย ละเอียดไม่ละเอียดนะครับ เขาให้เราซักผ้าด้วย โอ้โห ทำไมเครื่องซักผ้ามันเล็กจังอะ <laughs> เออ ก็ซักผ้าโคตรเล็กอะ อืม อันนี้เป็นชุดวอร์มมะเนี่ย โห ละเอียดมากครับ ตั้งแต่ผมเล่นเกมเซิร์ฟเวอร์มา ผมไม่เคยเห็นเกมไหนต้องซักผ้านะ
Let's move out as soon as we can.
นี่ทานจอดฮอนะครับ ไปเลยเราใจร้อน
Before we get to Redwoods, let me tell you more about the place.
อ๋อ ขึ้นคอปเตอร์ไปเลยเหรอจริงๆนึกว่าจะเดินออกค่ายเนี่ย
Often have missions posted. I'm sure you'll cross paths with them again in the future.
แต่เราขึ้นคอปเตอร์เลยครับ เชอรี่หน้าคมมากนะครับ
The outpost Commander Seals before.
อ๋อ เชอรี่เป็นหน่วยปฐมพยาบาลเหรอ นี่ไง มีสัญลักษณ์ที่ปลอกแขนนะครับ
Zombies, this situation sounds definitely more serious this time.
โอ้ย ซอมบี้ เหมือนเราจะต้องมาช่วยคนป่ะ ที่อะไรอะ เลสวูดเหรอครับ โห ซอมบี้แม่งบุกโหดมาก จะช่วยได้ไหมเนี่ย มาแล้วเรามาช่วยแล้ว โห mission แรกก็ระทึกเลยครับคุณผู้ชม ด้วยปืนลูกซองที่เรามี เยเค โอ้โห ผีเยอะมากอะ จะรอดไหมเนี่ย ลงมาช่วยเพื่อนสกัด อืม สกัดซอมบี้ เออ ลูกสองเก้าอยู่ เออ สิบสองตัว เออ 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 แม่งช่วยยิงผมไม่ได้มี damage เลยนะ <laughs> เออ เออ มี damage อยู่คนเดียวเลย เอ้ย ไม่ตายได้ไง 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 เอ้ยเนี่ย ทำไมไม่ตายวะ เออ ไอตัวนี้มันอึดจังเลย ให้เราเดินเองเลยเหรอ ไอสองคนนี้คือคนหรือว่า เอ พี ซี อ่ะ เอ็น พี ซี ป่ะ น่าจะ เอ็น พี ซี นะครับ เราได้หมวกใหม่มาด้วยนะเพื่อนๆ เอ็น พี ซี เหรอ โอเค โอ้ อันนี้คือด้านนอกนะครับ มีซอมบี้เต็มเลยเพื่อนๆ เฮ้ย นี่มันสมกับเป็น survivor จริงๆ ได้ปุ่มที่เรียบร้อยแล้ว เหมือนกับว่าต้องเอาตรงบังคับออกด้วยนะครับ และมีคนซ้อนท้ายกูมาด้วย <laughs> เฮ้ย มันสมจริงเกินเพื่อนมีคนซ้อนท้ายมาด้วย งั้นไปด้วยกันเลยแล้วกันนะเพื่อนๆ โอ้ ฝนก็ตกด้วยนะครับ อันนี้เชอรี่เขาจะสอนเราสร้างบ้านนะครับ อ่า เกมเซิร์ฟเวอร์มันจะขาดการสร้างบ้านได้ไงใช่ไหม อันนี้คือโต๊ะ craft ใช่ไหม โอเค เราวางเลย อ๋อ ให้เราทำ ทำการบิวกำแพงก่อนนะครับ craft มาหนึ่งอัน <laughs> เก็บมาตั้งสามแผ่น craft แผ่นเดียว โอเคครับ อันนี้เขาจะสอนให้เราสร้างกำแพงก่อนนะครับ นี่ไง เขามีสร้างไว้อยู่แล้ว แหว่งอยู่อันเดียวให้เราทำเองนะครับ นี่เลยเลือก high wall นะครับ เราก็เลื่อนไปวาง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอเค ทำการวางครับ เรียบร้อย โอ้ มีให้เราทำเฟอร์นิเจอร์ด้วย ละเอียดมากครับผู้ชม ละเอียดกว่าเกมเซิร์ฟเวอร์บางเกมที่เป็น พี ซี อีกนะ ต้องไปใส่ข้างในปะเฟอร์นิเจอร์ โอเค เอาไว้ตรงนี้แล้วกันครับ นี่มันคือตู้อะไรอ่ะ อ๋อ เอาไว้เก็บของนะครับ เออ ไว้เก็บของได้ โอเค ต่อไปเขาจะให้เราสร้างประตูนะครับ อ่ะ เราสร้างประตูต่อเลย อันนี้ป่ะ โอเค ไม่ยาก ไม่ยาก เรามีพื้นฐานจากเกมเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราสร้างประตูต่อเลยนะ อ่ะ เรียบร้อยครับ กลายเป็นบ้านเหลี่ยมบล็อกเลยครับ <laughs> มีใส่ password ที่ประตูด้วยนะ เดี๋ยวนะใส่ไง เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงใส่ password เรียบร้อยแล้ว แสดงว่าป้องกันคนอื่นมาปล้นบ้านนะครับ เราใส่ password ที่ประตูได้ ไปให้เรามาทำอะไรที่บ้านต้นไม้นะ ทำหอสังเกตการณ์เหรอ โอ้ นั่งเก้าอี้ได้ด้วยคุณผู้ชม เออ สมจริงจัดอุ้ยแล้วมีเตากิวด้วย ใส่เนื้อ ใส่ผัก ผลไม้รวมกันเป็น
It's delicious.
อ๋อ ต้องใส่สี่อย่าง
You're a better cook than Cain and Roman combined.
นี่ไงได้เป็นซุปอะไรไม่รู้ครับเฮ้ยกินข้าวก็สมจริงมากเพื่อนๆคือยืนกินกับเชอรี่งี้เลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวนี้คือตักกินงี้เลยเหรอ ก็สมจริงเกินครับ ตอนนี้ก็มืดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ได้เวลานอนครับ เออ เรามีบ้านต้นไม้ให้นอนด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรานอนกันดีกว่าเอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเกม Undawn ในเซิร์ฟ Global นะ ต้องบอกว่าผมรู้สึกชอบนะ เออ อยากให้ทำเวอร์ชัน พี ซี มาด้วยนะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะกินกราฟิกสูงเวลาเราอยู่ในเมืองอะไรเงี้ย หรือว่าเจอผู้คนนะครับ ตัวเกมมีอะไรให้ทำหลากหลายมากในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็เดี๋ยวรอเจอกันอีกทีเซิร์ฟไทย ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้นะครับ หรือใครจะเล่นเซิร์ฟ Global ไปพังๆก่อนก็ได้นะ หรือใครอยากจะเติมเกมนะครับ หรือว่าชอบเซิร์ฟ Global นะครับ ก็อย่าลืมเติมกับพี่จอนชาวไร่ได้นะครับ มีโปรโมชั่นถูกๆให้แน่นอนสำหรับคนที่อยากจะเล่นเซิร์ฟ Global นั่นเองนะครับสำหรับนี้นะครับ เราก็ พักผ่อนนะครับเดี๋ยวกี่วิเนี่ยสองวิตื่นแล้วตื่นแล้ว เออหากใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ จุดครับ